ทนายใส่เสื้อยืดผิดกฎหมายตรงไหนครับ ใช่ไหมครับคือแต่ว่าถ้าถ้าใส่เสื้อยืดแล้วไป ที่ศาลไปทำหน้าที่อย่างเงี้ยผมถือว่าแต่งกายไม่สุภาพนะครับแต่ว่าทนายใส่เสื้อยืดมันผิดตรงไหนครับ ทุกคนก็ใส่ผมก็ยังใส่เลย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร คือคนก็มีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์ร้องนะครับแต่ว่าเราก็ต้องพิจารณากันไปตาม คดี นะครับแต่ถ้าถามผมเนี่ยในเรื่องส่วนตัวผมว่าก็ไม่ได้ผิดอะไร นะครับเพราะว่าไม่ได้เสียหายอะไร นะครับ ไม่ทราบมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
แล้วกรณีที่คุณษิทรามาให้ข้อมูลวันนี้ค่ะ ต้องพูดชี้แจงประเด็นไหนบ้างหรือเราจะต้องสอบถามประเด็นไหนอะไร
คือคืออันนี้เราเราต้องแยกเรื่องนะครับเพราะว่ามีคนมาร้อง มาร้องเราก็ต้องสอบถูกไหมครับแต่ถามว่าผิดหรือถูกก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับคือถ้าเขาร้องครบถ้วนตามกระบวนของกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องรับเรื่องไว้ก่อน นะครับ
อ่าแล้วเราจะต้องสอบเรื่องไหนไหมคะที่ที่เขามาร้อง
ก็ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าเขาเสียหายตรงไหน
ค่ะ
ใช่ไหมครับคือถ้าไม่ได้เกิดความเสียหายมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เสื้อยืดผมก็ใส่ นะครับ
แล้วคาดว่าจะใช้เวลากี่วัน ถึงจะมี
อ๋อมันมีกระบวนการครับ
อ่า
นะครับเพราะเรื่องนี้ยังไงเอ่อมันเป็นข่าวนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทนายโซเชียลเนาะมันก็ต้องเข้าที่ประชุมครับ
หนูขอเป็นความรู้นิดนึงถ้าเกิดมันมีคนมาร้องแบบนี้ค่ะท่านคะแล้วแล้วมันเป็นหน้าที่ของเราที่จะบอกว่ารับหรือไม่รับไหมหรือเราต้องรับทุกกรณีและอย่างกรณีนี้เราจะรับไหม
คือคือผมผมผมจะเรียนก่อนว่าตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
คือมีคนไปร้องศาลปกครองเหมือนกัน เรื่องที่เราไม่รับ ทีนี้ศาลปกครองบอกว่าถ้ากระบวนการร้องครบถ้วนเนี่ยเราต้องรับไว้ก่อน แล้วก็นำมามาพิจารณาทีหลังคือโดยปกติเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รับ นะครับก็ถือว่าไม่มีหลักฐานถูกไหมครับแต่นี้ศาลปกครองบอกว่ากระบวนการพวกนี้คือถ้าเขามาร้องแล้วครบถ้วน ต้องรับไว้ก่อนแล้วก็มาพิจารณาอีกทีนึงครับก็เลยเสียเวลาครับ
เบื้องต้นสิ่งที่เขาเอามาร้องคือหลักฐานองค์ประกอบอะไรมันครบถ้วนทำให้เราต้องรับไว้ก่อน
ใช่ใช่ใช่เราต้องรับและพิจารณาครับเพราะเรามีคณะกรรมการซึ่งเราไม่ได้ทำคนเดียว
ใช่ไหม และแล้วคณะกรรมการนี้ตรวจสอบกี่วันนะคะและผล
เออเราเราประชุมกันเดือนละครั้งครับ นะครับก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับผม
แต่ก็ดูภาพรวมไม่น่าจะผิด
ก็ผิดตรงไหนอะครับ
โอเคค่ะ
ก็คือย้ำๆชัดๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีระบุไว้เลยใช่ไหมคะว่า
ไม่มีครับไม่มีไม่มีนะครับคือการแต่งกายสุภาพเนี่ยเขาเฉพาะเวลาดำเนินคดีในศาลนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตามปกติเนี่ยไปเวทก็ธรรมดา นะครับ ไม่ได้เสียหายอะไร
ก็คือไม่ได้มีผลกับว่าอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรเสื่อมเสียไม่น่าเชื่อถือ
ไม่เสียครับไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับทนาย ผมว่าร้อยละแปดเก้าสิบก็ใส่เสื้อยืดนะ เพราะยิ่งปัจจุบันยิ่งร้อนอย่างเงี้ยถูกไหมครับ ก็โอเคก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ในในมุมมองของทางคณะกรรมการนะ ในรูปของทนายความบางคนเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็ใส่สูทผูกไทแต่ว่าอย่างทนายตั้มเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าการใส่เสื้อยืดเนี่ยเขาบอกว่าประชาชนจะเข้าถึงง่ อยู่ใกล้ประชาชนในมุมของท่านมองอย่างไรบ้างครับเรื่องนี้
ก็อันนี้เป็นแนวคิดนะครับผมถามว่าการแต่งกายเนี่ยคือถ้าถ้าสมมติ ประชาชนไปหาผมที่บ้านเนี่ยผมแต่งกายธรรมดาเงี้ย แล้วผมจะสุภาพไม่สุภาพ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแต่งกายเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องธรรมดายิ่งเป็นมูลนิธิยิ่งอะไรยิ่งก็เป็น สูตรของของทางการแต่งกายของทางมูลนิธิเขาถูกไหมครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร คือผมมองว่ามันไม่ได้เสียหาย
อย่างนี้สามารถตรวจสอบมรรยาททนายกลับได้ไหมครับ
หมายความว่าไงครับ
ก่อนที่ถ้าผมว่าเอ๊ะมันเหมือนกับมาร้องไปเรื่อยแบบเนี้ย
อันนี้อันนี้ก็ต้องดูว่าทางทางผู้ถูกร้องเนี่ยเขาติดใจดำเนินคดีหรือเปล่า นะครับก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าซื้อความแบบนี้เข้าข่ายไหมครับ
มันซื้อความยังไงครับคดีมันยากเนี่ยมันมันไม่ได้เกี่ยวกับ
หมายถึงว่าจงใจให้เขามีเรื่องมีราวพูดง่ายๆชาวบ้านเขามองว่า
ก็อันนี้ต้องต้องต้องมาต้องมาพิจารณากันอีกทีนะครับ ว่าเขามีเจตนาอะไรนะครับคือบางครั้งเนี่ยเขาคิดว่าเจตนาดีของเขาก็ได้เขาอาจจะอยากเห็นทนายแต่งตัวเรียบร้อยใส่สูทผูกไทแต่ท่านก็รู้ว่าทุกวันนี้มันร้อนจะตายอยู่แล้ว นะครับให้ผมใส่สูทอยู่กลางแดดผมก็ไม่เอาอยู่ ถูกไหมครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีเคสแบบนี้ไหมคะมาร้องไม่มีเลยใช่ไหมครั้งแรก
ไม่มีครับยังไม่เคยมีไม่มีครับครั้งแรกครับ
ก็คือหมายความว่าต่อให้เป็นเรื่องที่เราอาจจะมองว่าอาจจะไม่ได้ ผิดหรืออาจจะไม่ได้สมเหตุสมผลตั้งแต่แรกแต่ว่าถ้าเขาร้องมาอย่างถูกต้องครบกระบวนความเนี้ยเราก็ต้องรับไว้ก่อน
ถูกครับ ก็ก็เหมือนศาลนะครับคือถ้ายื่นร้องศาลก็ต้องรับพิจารณาก่อนว่าจะรับหรือไม่รับ เหมือนกันครับ
เอ่อถ้าแต่ถ้าสมมติว่ามองในลักษณะที่ว่าอาจจะกลั่นแกล้งอะไรเงี้ยทางสภาทนายความมี
อันนั้นอันนั้นก็ไปว่ากันนะครับในรายละเอียดถูกไหมครับ จะกลั่นแกล้งไงเขารู้จักกันหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย
ต้อง
โอเคโอเคนะครับ
ต้องต้อง ต้องต้องเรียกทางคนที่เขาร้องเนี่ยมา
อ๋ออ๋อก็ต้องมาให้ข้อมูลอยู่แล้วครับนะครับ ว่าเขาร้องยังไงเสียหายยังไงอะไรยังไงครับ
จะจะเรียกเขามาวันไหนครับ
ก็เดี๋ยวเราเข้าคณะกรรมการก่อนครับเพราะตอนนี้ยัง เรื่องอยู่ในขั้นตอนเฉยๆเขาร้องเข้ามาเฉยๆนะครับก็ดำเนินการตามขั้นตอนไป ครับผม โอเคครับขอบคุณครับ
ปกติท่านคะปกติแล้วเนี่ยสมมติว่าคนร้องส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องมารยาทอะไรที่ส่วนใหญ่เขาจะร้องกันเข้ามา
คือคือส่วนใหญ่ที่จะร้องจะเป็นคดีหนึ่งทิ้งคดีนะครับแล้วก็รับเงินแล้วไม่ทำคดี
อ๋อ
แล้วก็รับเงินของลูกความไปแล้วก็ไม่เอาไปให้ลูกความ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนี้เราจะถือว่าเป็นความผิดร้ายแรง
อ่าถ้าแล้วถ้าอย่างเงี้ยแบบมาตรการลงโทษอย่างถ้าเป็นความผิด
อ๋อมาตรการลงโทษก็จะก็จะมี ภาคทัน พักใบอนุญาตไม่เกินสามปีแล้วก็ถอนจากการเป็นทนายความ
ก็คือทิ้งทิ้งคดี
ครับ
ไม่ทำคดีต่อรับเงินมาแล้ว
ใช่หน่วงเงินของลูกความไว้
เอออันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็คือเป็นปัญหาส่วนใหญ่อันนี้ถือว่าแปลกแปลกสุดเลยไหมคะ
เป็นปัญหาเรื่องเงิน ก็แปลกครับแปลก ใช่
จริงๆแล้วมันอืม
คือถ้าถ้าถ้าเป็นการ ไปทำหน้าที่ในศาลแล้วใส่กายไม่
อืม
ใช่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 
สุภาพเนี่ยนะครับอันนี้อันนี้เรายอมไม่ได้
อืม อันนี้ก็คือคือการที่แต่งกายสุภาพไปศาลเนี่ยก็คือเป็นกฎที่ระบุอยู่แล้วอ๋อ
เป็นกฎเป็นใช่ใช่ครับมีอยู่ในพรบอยู่แล้วครับ
อ่าแต่ว่าไม่เกี่ยวกับการที่เราใส่แล้วไปปรากฏตัวในที่สาธารณะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ การแต่งกายนี่คือไปบังคับทุกคนไม่ได้แต่ว่าเราถือว่าเป็นการให้เกียรติศาลในการแต่งกายให้สุภาพขึ้นศาลนะครับ
อืม
คือทนายตั้มก็ไปโรงพักบ้างก็ไป ยื่นนู่นยื่นนี่บ้างเขาก็